ต้นนี้ก็จะสีชมพูเลยจ้ะนะ มันเป็นดอกไม้ป่านะเพื่อนๆนะ เป็นต้นไม้นี่แหละ นี่ อันนี้ก็ เป็นชั้นๆอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ สีม่วง ชมพูสวย เป็นคนที่ชอบสีชมพูอยู่แล้วไง นี่สวย นี่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนพาออกไปเดินเพื่อนๆเดินออกกำลังกาย จะพาไปดูดอกไม้ข้างทางจ้ะมันต้นไม้นั่นแหละเพื่อนๆแต่ว่ามันออกดอกก่อนใบอะจ้ะมันดูสวยมาก จอยจะพาเดินไปจ้ะถือโอกาสเดินออกกำลังกายด้วย เนาะไปจ้ะ
พอออกมาก็เจอทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะเพื่อนๆเนาะจอยไม่รู้หรอกจ้ะว่าเขาปลูกข้าวสาลีหรือข้าวบาเล่เพื่อนๆตรงนู้นก็โรงเรียนที่จอยทำงานอยู่จ้ะนี่ทางที่จอยเดินมาเนาะเพื่อนๆเนาะบรรยากาศยามเช้าๆก็จะสดชื่นอย่างนี้แหละจ้ะแต่วันนี้รู้สึกว่าลมจะแรงแล้วก็โอ้โหมอเตอร์ไซค์เยอะมากเลยวันนี้เนี่ยจ้ะจอยจะเดินไปทางนี้เพื่อนๆแต่ว่า แถบหมู่บ้านจอยอยู่มันล้อมรอบไปด้วยทุ่งไร่ทุ่งนา มันมีทางเดินได้หลายทางนะเพื่อนๆนะ ทางนี้จอยก็เคยเดินบ่อยจ้ะเดินมาเก็บเห็ดหูหนูนี่ก็บ้านเพื่อนพี่แอนดี้จ้ะอยู่ตรงนี้บ้านเพื่อน คนที่เรารู้จักนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆไม่น่ากลัวเนาะเนี่ยจ้ะ บรรยากาศถนนหนทางเดินไปเรื่อยๆเพื่อนๆ
ก็จะมีคนวิ่งพาหมาเดินนะเพื่อนๆนะไม่ต้องกลัวนี่ไงดอกสีชมพูแบบนี้ดอก มันจะออกก่อน ใบอะจ้ะ นู่นขี้เหล็ก ไม่ได้ขี้เหล็กแต่สะเดาฝรั่งเห็นไหมเพื่อนๆนี่ นี่สะเดาฝรั่ง นี่สภาพ เขาจะเป็นอย่างนี้จ้ะอันนี้ดอกบานแล้วก็เอาไปทำอย่างอื่นได้ฝรั่งเขาเอานำไปทำอะไรก็ไม่รู้ ส่วนเมล็ดเขาก็เอาไปทำกินนะจ้ะนี่ กินได้นะจอยเคยเก็บไปกินอยู่จ้ะนะ ต้องเอาแบบที่แบบอ่อนๆคนวิ่งมาจ้ะเพื่อนๆ ไม่ใช่สามีจอยหรอกสามีจอยไปวิ่งไกล สามีจอยไปวิ่งไกลเพื่อนๆไม่ได้วิ่งแถวนี้ นะเดินไป ออกกำลังกายขาไปด้วยเพื่อน แก่มาแล้วเส้นมันยึดอะนะมันต้องเดินมั่ง จอยก็เดินบ่อยของจอยอยู่ หญ้านี่ก็สวยๆเนาะดูดิ สวยดิ รสชาติสะเดาอะนะที่จอยถ่ายให้ดูอะ มันก็ไม่ขมเพื่อนๆมันไม่ค่อยขมหรอกมันจะออกมันๆนะ มันๆเหมือนสะเดาหวานอะไรประมาณนี้จ้ะนี่ธรรมชาติเพื่อนๆเห็นไหมสวยๆเนาะสีชมพูสวย มันเป็นต้นไม้แต่มันออกดอกสวยไง นะ ออกดอกสวยมากจอยชอบเนี่ย สวย ทั้งสองด้านเลย ธรรมชาติดีดีวันนี้แดดไม่ร้อนเพื่อนๆ แดดไม่มีเดินแบบสบายสบาย ดูผักเสี้ยนฝรั่ง นี่ผักเสี้ยนทั้งนั้นอาจารย์เนี่ยเขียวใบเขียวอ่อนเนี่ย มันเล็ก เนี่ยมีแต่ผักเสี้ยนทั้งนั้นอาจารย์เนี่ย ที่ใต้ใต้โคนเนี่ยไปใหญ่ๆนี่ผักเสี้ยนทั้งนั้นจ้ะ ต้นเขาเล็ก มันแล้งอะฝนยังไม่ตกเลย2 อาทิตย์ละ เนี่ยสวยนะ นี่ สวยสวย ดูดิ งามมากเลย จอยไม่รู้ชื่อมันหรอกเด้อเพื่อนๆเด้อ แต่มันสวย นี่ดูเพื่อนๆ สวยนะ นี่ งามดิจอยชอบชอบนี่ ต้นเนี้ยจะสวยเพื่อนๆ โอ้ทางที่จอยมานู่นต้นนี้สวย ต้นนี้ก็สวย มีแต่งามๆเห็นไหมเนี่ยข้างด้านหลังจอยสวยๆเนาะ นี่ก็สวย ขาวเต็มเลยจ้ะ อันนี้มันโรยหมดแล้วเนี่ย รถ วิ่งเยอะทางนี้ไปทางบ้านพี่สายนะเพื่อนนะ บ้านพี่สายสามารถไป ได้สองเส้นทางจ้ะ ข้างหน้านู่น เห็นไหมสวยนะ ต้นไอ้นี่เหมือนกันจ้ะต้นที่จอยถ่ายเมื่อกี้จ้ะ เรียงกันเลยตรงนั้นอะ
ลมแรงจ้ะ เป็นช่วงๆเพื่อนๆ นี่จ้ะ เดินไปเรื่อยๆ ก่อนจะถึงหมู่บ้านบ็อกตันสปาก็จะหมู่บ้านชื่อนิวตันคามก่อนเพื่อนๆ ไม่ไกลจ้ะเดินไม่ไกล ทางนี้สามีจอยเขาเดินทุกวันนะจะเดินแล้ววิ่งทุกวัน เพื่อนเพียนดีก็วิ่งแล้วนักเรียนอะไรเงี้ยเขาก็เดินมาทางนี้ทุกวันนะถ้าโรงเรียนเปิดเทอมเงี้ย ไม่น่ากลัวหรอกจ้ะเพื่อนๆอาจจะมองว่ามันไม่มีคนเดินผ่านเลย ไม่มีมันตบจังหวะตอนที่ว่า คนเขา เดินผ่านจอยไปแล้ว แต่ว่าจอยไม่ได้ถ่ายเขาเพื่อนๆเนี่ยจ้ะข้างหน้าเนี่ย มันสวยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วโอ้ยงามเพื่อนๆเอ้ยคือดอกมันยังไม่ร่วงใช่ไหมล่ะมันก็งาม ตอนนี้คือดอกมันร่วงใบก็เริ่มจะออกแล้วจ้ะ
มาเนี่ยจ้ะร่วงโรยตามถนนเนี่ย สวยนะ วันนั้นมามันขาวนะเพื่อนๆนะขาวสวยมากเลย แล้วมันก็จะมีสีขาวแล้วก็สีชมพูอย่างเงี้ยจ้ะ นะ มันก็จะปะปนกันอยู่แถวนี้แหละ blossom มันนะนี่กลีบดอกไม้มันร่วง เนี่ยร่วงขาวอยู่เนี่ย นี่ สวยนะ ดู สวยแบบธรรมชาติจอยชอบสีชมพูปนขาว มันดูสวยแบบคลาสสิกคลาสสิกดีเพื่อนๆนะ สวยดีเนาะ ดู สวยสวยสวย นี่อันนี้ก็สวย สวยหมดแหละเพื่อนๆ
จอยก็จะเดินมาถึงแค่ตรงนี้จอยก็จะเดินกลับทางเดิมจ้ะเพื่อนๆ อันนี้บ้าน หลังใหญ่ๆเพื่อนๆหมู่บ้านนิวตันคามจ้ะ เราสามารถเดินเลาะด้านหลังข้างหลังบ้านเขาได้นะเพื่อนๆนะ เดินตามไปริมแม่น้ำที่จอยพาพี่สายเดิน เนี่ยจ้ะบ้านหลังนี้เขาจะมีโบสถ์ส่วนตัวของเขาเองจ้ะโบสถ์เล็กๆข้างในนั้นนะจ้ะ ไปจ้ะเดินกลับกันนะเพื่อนๆ ไปจ้ะทุกคนเดินกลับกันเดี๋ยวจะพาไปเลาะดูอย่างอื่นมั่ง ขนาดต้นไม้ข้างทางก็ยังสวยขนาดนี้นะเพื่อนๆนะจอยชอบความเขียวชอุ่ม แล้วมีสีสันแบบนี้แล้วเพื่อนๆเอ้ย
กลับกันเถอะเพื่อนๆ เดินดูแล้วหนึ่งคนก็วิ่งมาอีกคนนึงละ ต้องกลัวจ้ะวิ่งมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่บางทีจอยไม่ได้ถ่ายเขาตอนที่เขาวิ่งไงเพื่อนๆนะ บางทีถ่ายไกลๆอย่างเงี้ย พอกระชั้นชิดก็ไม่ถ่ายเขาอย่างเงี้ยจ้ะ นู่นกำลังวิ่งมานู่น ไปกลับกันดีกว่า อันนี้จะสวย มันจะมีสีขาวกับสีชมพูปะปนกันไปจ้ะนะ จะสวยแบบคลาสสิกคลาสสิกอะจ้ะหวานๆสวยดี ต้นนี้ก็จะสีชมพูเลยจ้ะนะ มันเป็นดอกไม้ป่านะเพื่อนๆนะ เป็นต้นไม้นี่แหละ แต่มันสวยจอยเดินเข้าใกล้ไม่ได้จ้ะเพราะว่า ป่าตำแยเพื่อนๆ แต่ตรงนี้จะเป็นสีแบบผสมจ้ะ สีขาวผสมชมพู เห็นไหม สีจะแตกต่างกันจ้ะ อย่างนี้ อันนี้ก็ เป็นชั้นๆอย่างเงี้ยจ้ะ นี่จ้ะบรรยากาศเดินไปจ้ะเสียงเดินกุ๊บกุ๊บกุ๊บนี่คือว่ารองเท้าจอยมันแบบ เดินแตะเตะไอหินเล็กๆอะจ้ะ นะ สามีจอยเดินทุกวันจ้ะทางนี้ นักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินมาทางนี้เพื่อนๆนะ นักเรียนพา กันเดินมาเป็นกลุ่มๆทางนี้ ไม่ได้เปลี่ยวอย่างที่คิดจ้ะ ไม่ได้เปลี่ยวอย่างที่คิดนะเห็นไหมต้นไม้ตรงนั้นก็บ้านคนแล้วจ้ะฝั่งนี้ก็บ้านคน ฝั่งนี้ก็บ้านตรงนั้นก็บ้านคนจ้ะ แล้วก็คนพาหมาเดินคนเดินเยอะ คนเดินเยอะจ้ะนะนู่นก็คนเดินเห็นไหมนู่น มีม้าอยู่นู่น เดี๋ยวจะซูมให้ดู นู่นนะคนเดินอยู่นู่น จ้ะคนเดินเยอะจ้ะนะ เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากมายเพื่อนๆมันไม่ เคยมีข่าวอะไรไม่ดีเกี่ยวกับ อย่างว่าในหมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่เนาะมันไม่มี ข่าวอะไรอย่างนั้นจ้ะนะ ทุกคนเฒ่าคนเฒ่าคนแก่อายุ80 70เขายังเดินคนเดียวเลยเพื่อนๆนะเขาก็ยังเดินคนเดียวทุกวันพาหมาเดินคนแก่เนาะอันนี้อธิบายให้เพื่อนๆได้รู้เนาะ เพราะบางท่านกลัวไงไม่ต้องกลัวจ้ะ คนเฒ่าคนแก่ถ้าเขาไม่ปลอดภัยเขาจะไม่เดินจ้ะนะ คนแก่อายุ70-80 ปีเขาก็พากันเดินออกกำลังกายจ้ะพาหมาเดินตอนเช้าๆอย่างเงี้ย พาหมาเดินตอนเช้าๆตอนเย็นๆช่วงเย็นๆ5 โมง 6 โมงเย็นเขาก็พาหมาเดินจ้ะนะ เขาเดินกันประจำจ้ะทางนี้ น้องแกะ แกะดำเพื่อนๆ น้องแกะดำก็อยู่มุมนั้นแกะขาว แล้วก็ข้างบนก็ม้าแล้วก็หมู่บ้านคนหลังพุ่มไม้นั่นก็บ้านคนนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็แกะดำจ้ะ ฝูงแกะดำ นี่ เห็นไหมกินหญ้าอยู่น่ะ นู้นด้านหลังที่จอยเดินมาจ้ะเดินไกลพอสมควร ตอนนี้ก็เดินขึ้นเนินอยู่ เดี๋ยวก็ไปถึงโรงเรียนที่จอยทำงานจ้ะ จะเดินลัดไปทางที่ว่าแกะดำกินก็ได้จ้ะนะ แต่จอยขี้เกียจไปทางนั้น จอยจะไปทางนี้เพราะว่าจอยจะไปห้างด้วย เพื่อนๆจะไปซื้อของใช้แป๊บหนึ่ง ถึงแล้วจ้ะ นี่ประมาณเนี้ยเนี่ยทางในหมู่บ้าน นู่นก็ตรงนู้นข้างหน้าจอยก็เดินตามริมแม่น้ำมาวัวมันอยู่ตรงนั้นจอยเพื่อนๆจอยไม่ไปหรอก ไป เดี๋ยวจะเดินไปห้างกันแล้วจ้ะทีนี้ที่ว่าจอยกับ
นั้นก็
พี่ทรายเดินบ่อยๆจ้ะนะ ฝั่งนั้น ก็มีแม่น้ำกั้นกลางจ้ะอย่างเงี้ย ฝั่งนี้เดินข้ามสะพานมาก็ จะเดินไปห้างจ้ะอันนี้ก็บ้านคน นี่ต้นไอ้พลัมป่าจ้ะเนี่ยเห็นไหมกำลังออกลูกเลยเพื่อนๆ พลัมป่าก็ออกลูกแล้วนะเนี่ย ติดลูกแล้วจ้ะมันจะออกฝาดๆมันไม่ค่อยหวานจ้ะ ก็จะมีสีแตกต่างกันไปจ้ะนี่สีชมพู เห็นไหมสวยเนาะ นี่ มันจะมีสีที่แตกต่างกันนะเพื่อนๆนะมันจะ ไม่เหมือนกันหมดเนี่ย นี่ สวยจ้ะ นั่นก็จะอีกแบบหนึ่งเห็นไหมอันนั้นก็จะสีแบบที่จอให้ดูอะม่วงแล้วก็ชมพูอ่อนๆส่วนนี้ก็จะเหมือนชมพูแก่ๆหน่อย ม่วงแก่ๆชมพูแก่ๆจ้ะ มันสวยนะ มันไม่ใช่มันไม่สวย มันสวย มันมีเสน่ห์ของมันอยู่ คลิปนี้ก็คลิปแบบ ถ่ายดอกไม้ป่าให้เพื่อนๆได้ดูนะจ๊ะนี่ นี่ ต้นเขาจะใหญ่จ้ะแล้วเขามีเมล็ด พอเมล็ดร่วงเขาก็จะขึ้นไปทั่วนี่ นี่ ดอกอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนๆนะ นี่ สวย นะอันนั้นก็สีชมพู สีชมพูเลยเห็นไหม สวยดี ปะปนกับสีม่วง นี่เห็นไหม นี่ สีม่วง ชมพูสวย เขาทั้งนั้นจ้ะ ไอ้ดอกขาวๆอันเนี้ยมันไม่รู้ดอกอะไรนะ ก็ดอกหญ้านั่นแหละ วัชพืช นะ ไม่มีใครเขาปลูกอะจ้ะ มันขึ้นเอง ตามธรรมชาติ อันนี้ก็สีแบบน้ำเงินน้ำเงินเห็นไหม นี่ ตรงนี้เพื่อนๆมันสีชมพูสวยมาก ชอบเป็นคนที่ชอบสีชมพูอยู่แล้วไง นี่ สวย มีเสน่ห์ดีเนาะ สีชมพูเนี่ย สีชมพูสีม่วงอะ่ะ นี่ สวยดี อะชมพูสดเลยจ้ะนะ นี่ ชมพูสดสวยเพื่อนๆ มันมีหลายหลากสีเนี่ย เห็นไหม นี่ มันมีหลายหลากสี ผสมผสานกัน สวยมาก โอเคเพื่อนๆจอยก็ถึงห้างแล้วเนี่ย จอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย